เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานทุกกิจการลูกเสือไทย
เราลูกเสือ ของพีรราช
ของทีระราช
ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
ไอ้ที่กำลังจะออกเพราะอะไรรถออกไปเติมน้ำมัน ไปลูก ไม่สบายไหนคนไหน นี่
ชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย จำใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยรักกษัตริย์ วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก
หา สิ่งของ
นึก
ที่มันอยู่ในไพรหรือในป่านั่นเองิ
พระคุณ เท ดบ
นะครับ
ูชาปฏิญาณรักกษัตริย์
แล้วก็แบ่งกันทานได้
ชาติศาสสี
เอ็ดดี้
มาเถิดลูกเสือ
นะ เพราะฉะนั้น
สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรี
กับข้าวเทวดาก็กินได้ ใช่ไหม ทอดกรอบอร่อย
ครับ นี่คือท่าตรงนั่นแหละ ท่าตรงยังไงผู้ฝึกบอกแล้วเมื่อกี้นะครับ นิ้วทั้งห้าเลยชิดติดกัน นะให้นิ้วกลางแต่ตรงตะเข็บกางเกง ข้างขาตัวเอง สายตามองนะครับ จับจุดใดจุดหนึ่งของภูมิประเทศ ไม่ต้องทำอย่างนี้หรอก นี่ท่าตรงหมด นิ่งนะครับไม่ล็อกแรกไม่กระดุกกระดิกไม่แคะไม่เกาไม่ล้วง ไม่คัน ครับดีมากนะถ้าตั้งใจฝึกแบบนี้น่าจะได้พัก ประจำชั่วโมง
ซ้ายหัน จับเสื้อเพื่อนจับห้ามกดนะอย่าไปกด จับเสื้อ ค่อยๆเดินนะเมื่อกี้ มีเพื่อนเราได้กินน้ำไปแล้ว เดิน
เอาอย่างนะอย่าจับเสื้อเลย
อย่าหยอกกันในน้ำนะน้ำลึก
จับเลย
ถึงไหนวะ
ก็กระโดด เฮ้ยกลัวสูง
ไปพาไป เอาไป ไป นี่ยืนนี่ ได้เท่านี้ ไปใหม่ ทำได้เท่านี้ ยืนไว้10 คน ยืนไว้10 คน
น้ำข้างผมลมเย็นในยามดึก คำนึงเนื้อกฎลูกเสือเพื่อปรุงสมองหนึ่งมีเกียรติสองจงรักภักดีปรองสามประคองหน้าที่สี่มีตน ห้าสุภาพไม่งันงบหกเมตตา เจ็ดเชื่อฟังแปดเรื่องรายาซับซ้อน เก้าเป็นผู้มัธยัสถ์ไม่อับจน10กายตนประพฤติชอบวาจาใจ จำเอาไว้
มานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานทุกกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีระรา พนมองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีระรา ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษา ชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานกิจการลูกเสือไทย
เราลูกเสือของพีระราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครเสมอโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานกิจการลูกเสือไทย
โซโรทำท่าจุดไฟ
สูยกไฟขึ้น
อย่าจุดอีหลีได้หล่ะ
ทำท่าจุด
ทำท่าจุด
ไม่เอาถอยกันนิดนึง
ถอยออก
ว้าว
ชูไฟขึ้น
ชูไฟขึ้น
เอาไฟลง
เอาไฟลงไม่ติดอีก
ชูไฟขึ้น
ชูไฟขึ้น
เอาไฟลง
ไม่ติด
โยนไฟทิ้ง
ไม่ติดเสียบ
สู่ทิศตะวันตก ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณค่ายลูกเสือแห่งนี้ ขอจงมาเป็นพยาน ในการจัดค่ายกิจกรรมพักแรมของลูกเสือ ในวันนี้ สิ่งชั่วร้ายทั้งมวล จงมอดไหม้ไปกับเปลวไฟ สิ่งที่ดีงามที่จะเป็นประโยชน์ให้กับกิจการลูกเสือ ขอให้รุ่งโรจน์ ดุจดังเปลวเพลิง ที่มีในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอัน
โอ้ไอ้ดาวมาเอาใจ
วัดอาวุธมงกุฎ เจ้า พระเจ้า อำนาจลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเถิด นะโอ ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ